สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แนวทางแม่น้ำหนึ่งนะครับประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2563 นะครับ แนวทางฮานอยนะครับ แนวทางฮานอยของแม่น้ำหนึ่งก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้ ทั้งรอบพิเศษนะครับปกติและ VIP นะครับ เลขเด่นนะครับ1นะครับ และ0นะครับท่าน ฟัน1ให้นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวเน้นนะครับ11นะครับ และ08นะครับ ตัวเจาะนะครับผม10นะครับ80นะครับ17นะครับ และ07นะครับ และตัวกันนะครับ42นะครับ76นะครับ3ตัวนะครับก็ แม่น้ำหนึ่งไม่ได้วางไว้นะครับ3ตัวนะ มาดูแนวทางลาวกันบ้างนะครับทุกท่าน ลาวพัฒนานะครับ เลขเด่นนะครับ8นะครับแล้วก็3นะครับลาวพัฒนานะครับ ฟัน8นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับทุกท่าน ตัวเน้นนะครับ83นะครับ และ85นะครับ ตัวเจาะนะครับ มี35นะครับ32นะครับ82นะครับ และ25นะครับ และ เลข3ตัวนะครับ4ชุดนะสำหรับ มี835นะครับ832นะครับ825นะครับ และ325นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ